โอเคครับ ก็มาต่อนะครับ ในคลิปที่แล้วนะครับ ผมก็สาธิตนะครับ การที่เราจะใช้ทุกตัว เจ ดับเบิลยู ที นะครับมาทำการตรวจสอบนะครับว่า Client ที่ ขอ access ข้อมูลเข้ามาเนี่ยนะครับ มีสิทธิ์ในการดึงข้อมูลไหมในการทำปุ่มนะครับ authorize แบบนี้นะครับ แล้วก็แนบตัวโทเค็นกับไม่แนบก็จะเห็นว่าเราสามารถป้องกันได้ คราวนี้ถ้าเกิด สังเกตดูดีๆเนี่ยในคลิปก่อนหน้าเนี่ยนะครับตัวโทเค็นเนี่ยนะครับผมจะมีใส่นี้ให้ด้วยนะครับ คือนอกจากว่าเราเช็คว่าเออเขามีโทเค็นแล้วก็มี authorize หรือเปล่า แล้วเราสามารถทำการเขาเรียกว่าเช็ค role ให้ด้วยนะครับ ซึ่งในเคสนี้เนี่ยนะครับอตอนจังหวะที่ เราทำการสร้าง Account แล้วเราก็ล็อกอินเข้ามาเนี่ยนะครับ เราจะมีการนิยามตัว field ที่เป็น role เข้ามาด้วย ก็คือในตัว Account ของเราเนี่ยนะครับ ที่เป็น entity เนี่ยจะมี part ที่เป็นเจ้าตัว role เข้ามาด้วย โอเคไหมครับ ซึ่งไอ้เจ้าตัว role ตัวนี้แหละนะครับมันก็จะใช้ในการกำหนดว่ามีสิทธิ์ในการเข้าถึงไหม โดยตัว เจ ดับเบิลยู ที installer ที่คุณก๊อปมานะครับ เราจะมี part ที่รู้สึกจะอยู่ในตัว account service นะครับ จะมีการนิยามในส่วนของ role เข้าไปตรงบริเวณนี้ ซึ่ง เราสามารถทำการเช็คนะครับว่า role ไหนบ้างที่สามารถ access ข้อมูลเราได้นะครับ โดยตอนจังหวะที่เราทำการเพิ่มนะครับ เจ้าตัว แป๊บนะครับ authorize เข้าไปแล้วก็ระบุเลยว่า role ไหนที่เข้าได้บ้าง คราวนี้เนี่ยผมออกแบบให้มันมีเจ้าตัวเขาเรียกว่า role ไอ ดี ทั้งหมด สาม ประเภทนะครับ โดยถ้าเกิดเราทำการมา query ดูนะครับ ก็จะมี admin cashier member ซึ่งแต่ละประเภทเนี่ยจะถูกแทนด้วยตัว role ไอ ดี ต่อไปนี้นะครับ ซึ่งตอนจังหวะที่เราสร้างเนี่ยนะครับ ก็คือตอนจังหวะ register เนี่ยเราสามารถระบุได้ ซึ่งในกรณีเนี่ยผมได้ทำการเตรียมสร้าง account นะครับที่ เป็น account ที่แทน role แต่ role ไว้แหละนะครับ โดยที่ก็จะมี admin นะครับ cashier แล้วก็ member โดย role member เนี่ยถ้าเกิดสังเกตดีนะครับ จะเป็น role ที่ไม่ได้ถูกนะครับ เขาเรียกว่า ระบุไว้ในส่วนของตรงนี้ ดังนั้นหมายความว่าไงครับ ก็จะหมายความว่า role member เนี่ยนะครับ จะไม่มีสิทธิ์ในการเข้าถึงข้อมูลตรงนี้ได้ เอาล่ะ เพื่อจะเป็นการ proof นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเอาเจ้าตัว เจ ดับเบิลยู ที ที่ผมทำการเก็บไว้ก่อนหน้านี้นะครับ พูดง่ายๆผมสร้าง username password นะครับ มีการ register พวกนี้รอไว้แล้วนะครับ แล้วก็ copy token เอาไว้เพื่อไม่เสียเวลา ผมจะลอง admin ให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ ผมจะมาตรงนี้นะครับ อ่า แล้วก็ logout แล้วก็ใส่เข้าไป กด authorize นะครับ จากนั้นก็ผมจะทำการลอง query ข้อมูลดูนะครับ จะต้อง query ได้ อ่า query ได้ แต่ถ้าเกิดผมนะครับ พยายามจะใช้ของ cashier ได้ไหม ก็ยังคงได้อยู่ เพราะว่า cashier อยู่ใน อ่า เขาเรียกว่าส่วนของตรงนี้อยู่นะครับ เพื่อเป็น role ที่มีสิทธิ์อยู่นะครับ ในกรณีเนี่ยนะครับ ก็เขาเรียกว่าเราจะต้องทำการเปลี่ยนโทเค็นใหม่นะครับ logout นะครับ ใส่เข้าไป แล้วก็ลองยิงทีนะครับ คราวนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดผมใส่เป็น member อันนี้แหละไม่มีกำหนด อันนี้น่าจะมีประเด็นแน่ๆนะครับ มาดูกันนะครับว่าจริงไหม ผมใส่เข้าไปนะครับ กด authorize นะครับ แล้วก็ดึงใหม่นะครับ เคสนี้นะครับมันจะต้องไม่ได้ พอดีผมอาจจะไม่ refresh นะครับ ขออนุญาต refresh run ก่อนนะครับ โอเค refresh แล้วนะครับ ในเคสนี้มันจะขึ้นมาคำว่า for นะ forbidden นะครับ forbidden เนี่ยคืออารมณ์แบบไม่รับการอนุญาตนั่นเองนะครับ ก็พูดง่ายๆคือมันจะถูกบล็อก แต่ถ้าเกิดเราย้ายกลับมาเป็น cashier ซึ่งอยู่ในนะครับกลุ่มของตัว role เนี่ยก็จะได้ ก็พูดง่ายก็เป็นเทคนิคนะครับในการที่เราจะเขาเรียกว่าสามารถที่จะกำหนดสิทธิ์นะว่าแต่ละคนเนี่ยนะครับสามารถเข้าถึงคอนเทนต์ไหนได้บ้างนะครับโดยการผ่านตัว Authorize นะครับ ตรงนี้เองนะครับ ซึ่ง Authorize เนี่ยเราจะไม่คุมที่ตัว controller นะครับ เราจะคุมที่ตัวแต่ละตัวก็ยังได้นะครับอยู่ที่เรานะครับ อันนี้ก็เห็นภาพบทบาทของ role มากขึ้นแล้วนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ